เปิดจังไดครับแม่ใหญ่
26,500
26,500แม่บักใหญ่พี่น้องเนาะโค้งสร้างสุดยอดเป็นแม่สาวหรือแยกลูกเหรอ
แม่สาวครับ
แม่สาวใหญ่พี่น้องเนาะ
ท้อง KF31 ครับ
อุ้ยท้องแล้ว
ครับท้อง 5 เดือน
ใส่เจ้า KF315 เดือนแล้วพี่น้องป้าดพี่น้องแม่บักใหญ่โค้งสร้างสูง150บวกลบเลยเนาะใหญ่เลยพี่น้องเนาะพูดอย่างยาวอาลาดตนโตเพิ่น
6,500
26,500เด้อพี่น้องเนาะโล่นแต่งให้เนาะเขาแต่งให้เรียบร้อยพี่น้องเนาะสีเม็ดข้าวเปลือกเหนียวสีเข้มแล้วพี่น้องสีจัดจ้านบ่มีแป้วมีแมงสีเสมอกันเขาเอิ้นว่าสีดีพี่น้องเนาะเล็บดีเนาะเล็บนางฟ้านี่เขาเอิ้นว่าเล็บนางฟ้าพี่น้องปานแต่งมา
เรียบงาม
ปาดเล็บงามพี่น้องเนาะเป็นวัวสวยวัวสายพัฒนาเอาไปเขาคอกเขาฟาร์มไปเป็นแม่คอกแม่ค่าย265เหลือตัวเดียวป่ะครับ
ครับ
โอเคขออนุญาตเบอร์โทรครับผม สวัสดีครับสวัสดีครับพ่อแม่พี่น้องบ้านสว่างงัวงามผ้าพี่ผ้าน้องรับชมบรรยากาศการซื้อการขายงัวตลาดนัดโคกระบือบ้านยางวารินชำราบอุบลราชธานีเช้ามื้อนี้อากาศเย็นพี่น้องเนาะอากาศเย็นอากาศเย็นมากเลยผู้ใดสนใจอยากเอางัวไปเลี้ยงเอางัวเขาคอกเขาฟาร์ม มาเบิงคลิปบ้านสว่างงัวงามแล้วก็เลือกหาเนาะพี่น้องเนาะเลือกหาเข้าไปดูเข้าไปชมติดต่อในหอยเพิ่นเข้าไปซื้อไปขายเนาะพี่น้องเนาะหางัวงามไปเลี้ยงในช่วงราคางัวกำลัง น่าซื้อเนาะพี่น้องเนาะก็ผู้ใดอยากได้งัวงามไปเลี้ยงก็เข้ามารับชมแล้วรับชมแล้วอย่าลืมนะพี่น้องเนาะซอยแชร์ซอยกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้บ้านสว่างงัวงามเฮาแน่พี่น้องเนาะเอามา เบิ่งบรรยากาศการซื้อการขายแล้วก็ชม
ขายงามให้แน่พ่อ
<laughs> และชมราคางัวนำเนาะโอเคอ้าวมาแต่ใส่ลูก
มาแต่ม่วง30ครับ
โอ้ม่วง30เหมือนเดิมเจ้าเก่าคนเดิมเนาะโอเคเอาแม่นเบิดเอาเปิดได้เบิดเดี๋ยวนี้แม่นอยู่บ่นี่
ครับผม ไหมครับ
แม่นเบิดแม่สาวน้อยตัวนี้เท่าไหร่
6,600ครับ
ห่วยพี่น้องโอ้ยงัว 6,600 พี่น้องเนาะราคาย่อมเยาราคาเกษตรกรไปต่อได้
ค่าย่อมเยาครับ ครับผม
คันซื้ออยากได้กำไรซื้องัวแนวนี้เพิ่นว่าเพราะว่ามันจ่อย
จอยเลี้ยงอ้วนมากก็ได้ขาย
มันเป็นอย่างคือสิได้กำไรเพราะว่าเอาไปใส่หญ้าเอาไปใส่หญ้าอ้วนมาได้กำไรอย่างเดียว 6,000 เท่าไหร่ก็
6,600ครับ
6,600เด้อพี่น้อง66ตัวนี้ลูก
ตัวนี้7,700ครับ
7,700โอ้ยเลขตองตัวมื้อนี้
แม่นครับ
ห่วยงวดนี้วัน41ซะบ่ <laughs> 6677 ตัวนั้นแม่นอยู่บ่ตัวนั้นเท่าไหร่
ครับผม 6,000ครับ
6,000ซื่อๆบักผู้น้อยเด้เนาะตัวนั้นเนาะโอ้ตัวนั้นผู้น้อยเด้อพี่น้องเนาะสายเลี้ยงสายกำไรได้กำไรคือกันเด้พี่น้องตัวนั้นเพราะว่ามันจอยอยู่เอาโอ้ยแข้งขาใหญ่แนวนี้ใหญ่เร็วพี่น้องเนาะใหญ่แล้วก็อ้วนนี่6ซื่อๆ77อ้าวไล่ราคาอีก66อ้าวมาเบิ่งงามดาวเด่นเพิ่นบาทนี่
นะครับตัวผู้ครับ แม่นครับ
เท่าไหร่ เท่าไหร่
3,000
13,500เพิ่นเปิดไว้โอ้นี่โค้งสร้างสุดยอดเลยพี่น้องเนาะสูงประมาณ140บวกลบเลยพี่น้องตัวยาวน้ำไตดีแข้งขาดีสายเลี้ยงโดยตรงสายพัฒนาแต่ขาดน้ำเลี้ยงนิดนึงเด้อพี่น้องเอาไปเติมเต็มเอา 13,500เพิ่นเปิดไว้เบิดแล้วบ่ลูก
เดี๋ยวควบ
แม่ลูกโอ้แม่ลูกลูกงามพร้อมได้บาดนี้แม่บ้านๆแม่บ้านๆตามลูกสาวเนาะ
ครับผม
ลูกสาวสวยมากเลยพี่น้องเปิดไว้จังไหนโคมนี่
12,500ครับ
1,502 ตัวพี่น้องเนาะลูกสาวสวยพี่น้องเนาะลูกสาวงามพี่น้องแม่บ้านๆแต่ลูกสาวงามพี่น้องเนาะโอเคเลยโอ้งัวชุดเพิ่นชุดนี้ ถ้าเอาไปเบิดสุโตนี่ได้กำไรได้พี่น้องเนาะได้กำไรมีทางไปแน่นอนอ้าวขออนุญาตเบอร์โทรลูก
094
094
275
เท่าไหร่ก็ลูก
275
275
3127
3127จากม่วง30
ครับผม
เป็นยังไงลูกราคางัวช่วงนี้
ก็ เงียบอยู่ครับ
เงียบอยู่บ่
แม่นครับซื้อกับบ่ค่อยหลายปานใดครับ
โอ้เงียบ บ่ใครหลายปานใดแต่ราคากะมันก็บ่พอฟังเนาะบ่ทันขึ้นหลาย
ราคาก็พอฟังอยู่ครับราคาครับ แม่นครับ
ลงก็บ่ทันปานใดเนาะลูกเนาะพอไปพอมา
ขึ้นแน่ก็แต่งัวอ้วนครับ
โอ
งัวจ่อยก็อยู่เกณฑ์เก่าแหละครับงัวจ่อย
้ อ๋องัวอ้วนก็พอไปพอมา
แม่น
โอเคเป็นจังไดตลาดบ้านอันอีหยังก็บ้านน้องแฟเข้า
ก็ งัวก็ประมาณ50กว่าตัวนี่แหละครับงัว
โอ้ยังมีอยู่เนาะยังมี
ครับผม
ว่าสิไปบ่ได้ไปจักเทื่อลูกชายเพิ่นชวนไปอยู่บ่ได้ไปจักเทื่อเอ้ามันมาเด้อลูกเด้อมันมาครับผมขอบคุณหลายๆลูก
ครับผมขอบคุณครับ
งัวเพิ่นนี่พี่น้องเป็นตาซื้อ13,500ตัวนี้เป็นตาซื้อของเพิ่นพี่น้องเนาะ มาเบิ่งงัวทางพี่น้องเนาะอันนี้สายเลี้ยงเพิ่นมาหางัวเลี้ยงบ่พี่น้องเนาะเพิ่นมาจากไส
กันแม่ไปเลี้ยงงูงัวมันงูครับ เพิ่นให้ลูก7,000ทุกคนอยู่ บ่ได้ห้องผ่านหลายดอกแม่ลูกงัวสองตัว
หางัวไปเลี้ยงบ่ครับผม
งัวไม่สาว
โอ้มาจากไสเนาะครับผม
น้อยแม่นก็ได้สมอีกเนาะ
โอ้บนโอ้เราสะโกกดอนมดแดงเฮานี่ตัว
หลายเทื่อแล้วก็บ่อะไร
โอ้บ่ บ้านใดเนาะเราสะโกกเนาะ
บ้าน
อีหล่าอีหล่าโอ้คำให้หน่อยคำให้หน่อยแถวน้องบกเนาะคำให้หน่อยน้องบกเฮานี่ตัวนี่ใกล้ๆตัวนี้
ผู้ไหนใส่สัน
ผมอยู่ดอนมดแดง <laughs> ใกล้ๆกัน <laughs> น้องบกกันใกล้ๆผมเกษียณแล้วล่ะแต่ก่อนผมอยู่บ้านทลาดดอนมดแดงเราแดงนะ
โอ้ย
โอเคโอ้ครับผมครับ
ก็ลูกผมก็อยู่หันผู้เดียว
ผู้ใด
ซักลา
ฮะ
ซักลา ท่านอยู่บนตลาด
บ้าชื่อหยังก่อน
ซักลา
สักดา โอ้ โอ้หูแล้วสักดาอยู่ติดวัดนั่นโอ้ ผลดีโอเคผู้ของหูจักกันดีโอ้นี่พ่อสักดาโอเคครับผมอยู่ตลาดเก่าแต่ว่าผมเกษียณมา4 ปีแล้วล่ะเกษียณมาแล้วเอามันมาเด้อครับเด้อให้ได้งัวไปเลี้ยงให้ได้แพร่ได้พื้น เบิ่งบรรยากาศการซื้อการขายพี่น้องเนาะ เบิ่งงัวหัวโล้นเพิ่นสิสะดวกบ่เนาะพี่น้องเนาะผม ถ่ายทำมา หลายเติบเนาะพี่น้องเนาะ คงสิใกล้จะปิดคลิปเนาะพี่น้องขออนุญาตครับผมสะดวกบ่เนาะครับผมเปิดจังไดครับแม่ใหญ่
26,500
26,500แม่บักใหญ่พี่น้องเนาะโค้งสร้างสุดยอดเป็นแม่สาวหรือแยกลูกเหรอ
แม่สาวครับ
แม่สาวใหญ่พี่น้องเนาะ
ท้อง KF31 ครับ
อุ้ยท้องแล้ว
ครับท้อง 5 เดือน
ใส่เจ้า KF31 5 เดือนแล้วพี่น้องป้าดพี่น้องแม่บักใหญ่โค้งสร้างสูง150บวกลบเลยเนาะใหญ่เลยพี่น้องเนาะพูดยาวอาลาดตนโตเพิ่น 6,500เด้อพี่น้องเนาะโล้นแต่งให้เนาะเขาแต่งให้เรียบร้อยพี่น้องเนาะสีเม็ดข้าวเปลือกเหนียวสีเข้มแล้วพี่น้องสีจัดจ้านบ่มีแป้วมีแมงสีเสมอกันเขาเอิ้นว่าสีดีพี่น้องเนาะเล็บดีเนาะเล็บนางฟ้านี่เขาเอิ้นว่าเล็บนางฟ้าพี่น้องปานแต่งมาปาดเล็บงามพี่น้องเนาะเป็นวัวสวยวัวสายพัฒนาเอาไปเขาคอกเขาฟาร์มไปเป็นแม่คอกแม่ค่าย265เหลือตัวเดียวป่ะครับ
ครับ
โอเคขออนุญาตเบอร์โทรครับผม
095
095 765
765 8348
8348เอางัวงามไปเลี้ยงพี่น้อง265ต่อได้ได้บนเพิ่นขายเท่านี้เด้เนาะบ่ได้ขาย265ได้พี่น้องต่อรองได้จักน้อยเพิ่นว่าเนาะ
ต่อได้ครับต่อได้
มาจากไสครับ
อำเภอสว่างครับ
สว่างวีระวงศ์เฮาเนาะโอเคขอบคุณหลายๆมันครับผม อย่างต่อพี่น้องเบิ่งบรรยากาศไปนำเนาะพี่น้องเนาะมาเบิ่งแม่ลูกเพิ่นสิสะดวกบ่เนาะพี่น้องขออนุญาตครับผมเปิดจังไดแม่ลูกเฮา
24,000ครับผม
24,000แม่ลูกลูกสาวงามพี่น้องเนาะ24,000เบิ่งลูกสาวเพิ่นพี่น้องเครื่องลูกสาวเพิ่นงามๆพี่น้องเบิ่ง ลูกสาวเพิ่นพี่น้องนี่ลูกสาวเพิ่น แม่ลูกลูกแม่ลูกแดงแม่อยากโค้งจังหน่อยพอลูกสาวกินนมยังกินนมอยู่เนาะ
แม่นครับ
เพิ่นบ่ทับตัว
บ่ครับกำลังขึ้นมันกำลังขึ้น
บ่ โอ้กำลังสิเป็นสัตว์อยู่กำลังสิเป็นสัตว์เอาไปใส่พอดีๆจะให้ลูกนี่คือผลงานการจ่ายลูกเพิ่นพี่น้องเบิ่งการจ่ายลูกของแม่นี่เปิดไว้20,000กับ
4,000
4,000เด้อพี่น้องเนาะโอ้ราคา น่าสนพี่น้องราคาน่าสนมากเลยเหลือคมเดียวนี่บ่ครับโอ้ยสาวนี่เท่าใดสาวนี่
สาวน้อย12,000ครับ
12,000แม่สาวน้อยน่าเลี้ยงเหมือนกันพี่น้องตัวนี้ก็น่าเลี้ยงคือกันพี่น้องเนาะเอาไปใส่หญ้าเข้ามาช่วงกำลังสิเกี่ยวเขา12,000น่าเลี้ยงเลยพี่น้องเนาะกำลังน่าเลี้ยงน่าต่อรองเหลืออยู่เท่านี้แหละเพิ่นว่าประมาณนี้เอ้ามาจากไสครับ
เครื่องในครับ
โอเคเครื่องในขออนุญาตเบอร์โทรครับผม
093
093
348
348
7795
7795เด้อพี่น้องผู้ใดสนใจอยากเอางัวไปเลี้ยงเขาฟอกเขาฟาร์มโทรมาเบอร์นี้ได้เลยงามเนาะแม่สาวหน่อยเนาะโอ้ขอบคุณหลายๆมันครับผม24,000แม่สาวหน่อยโอเคขออนุญาตสะดวกบ่เนาะครับผมเปิดจังไดครับแม่สาวหน่อยเฮา13,000เปิดไว้13,000พี่น้องแม่สาวหน่อย13,000เพิ่นเปิดไว้ให้ต่อรองพี่น้องเนาะสีแดงจัดจ้านพี่น้องเนาะเบิ่งรอบตัวเครื่องดีหางดีเล็บดีเบิ่งพี่น้องน้ำไต้กระชับ
13,000ก็ต่อได้อยู่
13,000 เพิ่นเปิดไว้เนาะต่อรองได้บ่แม่นขายเลยเด้คันให้เบิดเก่าเนาะ <laughs> แต่ว่าคันต่อก็สิให้แน่อยู่เพิ่นว่า
ก็ให้เบิดก็เอา ต่อก็ลดได้อยู่
โอเค ยังบ่ทันเต็มพี่น้องเอาไปเติมเต็มเอาเนาะโอเคขออนุญาตเบอร์โทรครับผม
083
083
732
732
3588
3588เพิ่นมาจากไสฮึ
มาแต่ตำบลขี้เหล็กค่ะ
ขี้เหล็กเนาะขี้เหล็กบ้านเฮานี่ตัวนี้ใกล้ๆนี่เนาะโอเค
ค่ะขี้เหล็กแถวหัวเรือนี่ล่ะ
หัวเรือเฮานี่เนาะโอเคขอบคุณหลายๆมันครับผม13เด้อพี่น้องเนาะโอเคย่างต่อพี่น้องเนาะ เบิ่งบรรยากาศการซื้อการขายงัว ก็มีพ่อได้ชมเนาะพี่น้องเนาะมีพ่อได้ชมมีเป็นบรรยากาศเอาเห็นผมเห็นแม่ลูกแม่นึงชุดโคมนึงพี่น้องเนาะแต่ว่างัวโครงพี่น้องเนาะ เพิ่นว่าซื้องัวไปเลี้ยงให้ซื้องัวจอยอย่าซื้องัวอ้วนเพิ่นว่า ถ้าซื้องัวอ้วนไปมันจ่อยลงมันขาดทุนเพิ่นว่าแต่ถ้าซื้องัวจ่อยไปมันสิจ่อยไปซะอีกล่ะเพิ่นว่าโอ้เห็นงัวงามตัวนึงพี่น้องเนาะ มาเดินใส่เบิ่งกันนะเพิ่นสิสะดวกบ่เนาะพี่น้องเป็นวัวสายพัฒนาวัวเลือดสูสายเลือดสูงพันธุกรรมสายพันธุกรรมแหละพี่น้องเนาะวัวจากฟอร์ฟาร์มเพิ่นแหละพี่น้องเนาะงามๆมาขออนุญาตเพิ่นพี่น้องเนาะ วัวงามเพิ่นพี่น้องเนาะโอเค วัว F1 ขออนุญาตถ่ายทำนะครับผม ขออนุญาตถ่ายทำนำเด้อเพิ่นกำลังต่อรองบ่ เพิ่นกำลังมาเบิงเพิ่นกำลังมาเบิงสีออกกาบไหลเขาเอิ้นสีออกกาบไหลเป็นวัวสายพัฒนา F1 วัวแม่บักใหญ่แม่สาวบักใหญ่พี่น้องเนาะเพิ่นกำลังต่อรองกันอยู่ เพิ่นกำลังต่อรองเพิ่นอาจจะตีเป็นสายเหนือเป็นสายF1 พี่น้องเนาะเป็นวัว F1 เพิ่นเปิดกันไว้เท่าใดเนาะเพิ่นเบิ่งการต่อรอง งัวใหญ่โค้งสร้างได้โค้งสร้างดีพี่น้องสีออกกาบไหลสีนวลๆล่ะเพิ่นเอิ้นเนาะพี่น้องเนาะสีนานวลเพิ่นว่าเนาะ เบิ่งพี่น้องเบิ่งน้ำใต้ต้นโต เป็น เบิ่งเพิ่นต่อรอง เฮาอยากได้เท่าไหร่ฮึ
ผมว่า29พอ
โอ้29เนาะ29 29,000
ลูกมันเข้าหนีแล้ว
โอ้ลูกเพิ่นแยกลูกไปผสมพันธุ์รอบนึงแล้วพี่น้องเนาะ
หูหลายจนว่าบ่แท่งดังพุ่นล่ะ
โอ้ <laughs>
โอ้ซื่อๆโลด ทั้งหูล่ะหู
29เป็นงัวโค้งสร้างบักใหญ่เลยพี่น้องเนาะโค้งสร้างสุดยอดเลยสูง155บวกลบเลยพี่น้องเป็นงัวสายเลือดสูงวัวสายพัฒนาเอาไปใส่พอขอพอขายพอพันธุ์ดีๆเนาะพี่น้องเนาะเอาไปใส่พอพันธุ์ดีๆนี่สุดยอดเลยเป็นงัวสายพัฒนาเพิ่นเซาเก่าเพิ่นเปิดไว้เอาให้เพิ่นต่อรองเนาะพี่น้องเนาะอ่ะให้เพิ่นต่อรอง อย่างต่อพี่น้องเนาะ แม่สาวนี่ของผู้ใดเนาะแม่สาวนี่ ของในห้อยบ่ครับแม่สาวนี่ ขออนุญาตถ่ายทำครับผมเปิดจังใดเนาะครับ
23,500
23,500 เป็นแม่สาวสายพัฒนา เขาแต่งให้เรียบร้อยน้ำไตกระชับนี่ผู้ใดอยากเบิ่งว่าน้ำไตดีเบิ่งจังสิพี่น้องมันถึงหน้าถึงหลังเขาเอิ้นว่าแพ้พื้น ขามีกำไร ทั้งสี่ขาเพิ่นว่าเลี้ยงไปมีตะคำตะคูนเพิ่นว่าโบดเต็มพิกัดท้ายสูงอยู่ประมาณ150บวกลบเป็นแม่สาวเปิดไว้ เท่าไหร่ก็แล้ว
23,500
23,500เด้อพี่น้องเนาะเหลือตัวเดียวบ่ลูกโอเคมาขออนุญาตเบอร์โทรเพิ่น
083
083
717
717
5854
5854มาจากไสขึ้นลูก
กันทรลักษ์ครับ
กันทรักศรีสะเกษเอาขอบคุณหลายๆมันครับผม บ้านสมหวังงัวงามผ้าพี่ผ้าน้องรับชมบรรยากาศการซื้อการขายงัวตลาดนัดโคกระบือบ้านยางวารินชำราบอุบลราชธานีมื้อนี้เอาประมาณนี้ก่อนเนาะพี่น้องเนาะฝากพี่ฝากน้องซอยกันกดไลค์กดแชร์กดติดตามน้ำเด้อพี่น้องเนาะขอให้พี่น้องเกษตรกรผู้เลี้ยงวัวเลี้ยงควายแฟนคลับแฟนเพจบ้านสมหวังงัวงามจงมีแต่ความสุขความเจริญห่างไกลจากโรคภัยไข้เจ็บต่างๆร่ำรวยร่ำรวยเบิดหนี้เบิดสินกันสวัสดีครับ